2 กันยาป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 94 สวัสดีครับ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยฮะกับ EP ช่องป.ปลามาขายเหรียญวันนี้วันที่ 2 เดือน กันยายนปีพ.ศ. 2565 ป.ปลามาขายเหรียญเป็น EP ที่ 94 วันนี้ ดูกันสิฮะว่าป.ปลานั้น มีเหรียญอะไรมาแบ่งปันกันในคลิปนี้ฮะท่านผู้ชมฮะเนาะก็ ใช้สายตา เพ่งเล็งสังเกตมองดูเอาว่ามีเหรียญอะไรกันบ้างก็มีทั้งเหรียญย่อยๆแล้วก็มีเหรียญที่จัดชุดกันไว้อะไรประมาณนั้นนะฮะเนาะ เดี๋ยว ใครที่เข้ามาแล้วก็ ดูเป็นเพื่อนกันนะฮะดูจบก็อยากได้เหรียญไหนก็ไลน์มา ถามถ่ายพูดคุยกับน้องแอดมินได้นะฮะว่าอยากได้เหรียญนั้นเหรียญนี้หากเหรียญที่ป.ปลานำมา เสนอแบ่งปันเนี่ยตรงกับ FC บางคนบางท่านอยากได้เนาะก็ประมาณนี้นะฮะ ท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญ ชนิดราคา1 บาทฮะเป็น1 บาท ด้านหลังสุเรือสุพรรณหงษ์นะฮะพระที่นั่งเรือสุพรรณหงษ์ก็ เหรียญละ5 บาทฮะเหรียญละ5 บาทใครซื้อครบ50 เหรียญก็รับไปเหรียญละ4 บาทเท่านั้นเองโอเคเนาะ สำหรับเหรียญ1 บาท เรือที่นั่งพระสุพรรณหงษ์สุพรรณหงษ์ <laughs> เรียกผิดผิดถูกถูกท่านผู้ชมฮะก็ป.ปลาก็มักจะเรียงทำเป็นแถวๆไว้แล้วก็บางครั้งบางคราก็กองไว้ตรงโน้นเลยท่านผู้ชมเนาะก็เหรียญละ4 บาท สำหรับใครที่ซื้อครบ จำนวน50 เหรียญนะฮะต่อมาท่านผู้ชมฮะแถวที่2ก็เป็นเหรียญ สภาพประมาณป่านนี้นะท่านผู้ชมฮะสำหรับเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2505 หลังตราแผ่นดินฮะสภาพเหรียญ ก็ไม่ได้ผ่านการล้างมาท่านผู้ชมเหรียญหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณเหรียญละ6 บาทฮะ เหรียญละ6 บาทต่อมาฮะต่อมาแถวที่3ก็เป็นเหรียญ1 บาทหลังวัดพระแก้วปีพ.ศ. 2525 รูปแบบพระเศียรใหญ่ หลายคนถามว่าทำไมป.ปลาไม่เปิดคลิปรับซื้อพระเศียรเล็กสักทีเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมฮะก่อนหน้านู้นหลายเดือนก็เคยทำไปครั้งหนึ่งแต่ว่ามาติดพันเหรียญ เหรียญที่ หาพบเจอกันได้ง่ายป.ปลาก็เลยอยู่ตรงนี้ก่อนเลยยังไม่ไปรับซื้อเหรียญยากๆกันอีกเลยท่านผู้ชมเนาะ จบจากเหรียญ1 บาทหลังวัดพระแก้ว ท่านผู้ชมฮะ1 แถว2 แถว3 แถว4 แถว4 แถวที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็เป็นเหรียญ1 บาทที่ระลึกฮะที่มีอยู่ใน16 วาระป.ปลาก็เอามาจัดเป็นแถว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 นะฮะดูซิว่า เหรียญหนึ่งก็ คลิปนี้ป.ปลาขายให้เหรียญละ8 บาทท่านผู้ชมผ่านการใช้งานนะฮะถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเลยเนี่ยเหรียญหนึ่งก็จะโดน12 13 บาทอาจจะถึง15 บาทกันเลยทีเดียวแต่ ที่ปะปานำมาแบ่งปันในคลิปนี้เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะฮะอ่ะก็มีกัน1แถว2แถว3แถว4แถวท่านผู้ชม พอมาถึงแถวที่5ท่านผู้ชมฮะก็เป็นเหรียญ สำคัญนะฮะก็คือเหรียญที่ได้รับความนิยมกันมาค่อนข้างจะตลอดสำหรับเหรียญ1บาทที่ระลึก เสด็จนิวัฒน์พระนคร1 2 3 4 5 6ท่านผู้ชมฮะ7เหรียญฮะที่ปะปานำมาแบ่งปันฮะผ่านการใช้งานฮะ แต่เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมาตลอดเป็นสภาพผ่านการใช้งานเหรียญหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ80บาทถ้าไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะ เหรียญหนึ่งก็ประมาณราวๆนู้นเลยท่านผู้ชม150แทบจะไม่ได้นะ180 200 200กว่าอะไรกันเลยประมาณนั้นนะฮะสำหรับเหรียญ1บาทเสด็จนิวัฒน์พระนครอ่ะใครอยากได้ฮะ80บาทเรามีกันอยู่ประมาณ7เหรียญ2 4 6 7เหรียญท่านผู้ชมอ่ะก็ประมาณนั้นเนาะต่อมาท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหรียญ ชุดปีพ.ศ. 2500ฮะ อ่ะ5สตางค์10สตางค์25สตางค์50สตางค์แล้วก็1บาทพ.ศ. 2500 ก็ ค่อนข้างจะจับมารวมกันเนี่ยยากนิดนึงท่านผู้ชมเพราะว่าติดขัดตรงเหรียญ1บาทฮะเพราะว่าเป็นเหรียญที่หาพบเจอกันค่อนข้างยากมากเลยท่านผู้ชมนะ ใครอยากได้นะชุดนี้เรามีกันอยู่ชุดเดียวสภาพผ่านการใช้งานนะฮะสภาพผ่านการใช้งาน ถ้าหากปะปาพูดติดติดขัดขัดผิดผิดถูกถูกก็อภัยให้ปะปานิดนึงนะฮะปะปานอนน้อยมากฮะเพราะปะปาต้องมาทำงานเกี่ยวกับดูเหรียญคัดเหรียญทำคลิปวิดีโอเปิดรับซื้อบ้างขายบ้างอะไรประมาณนั้นฮะ ช่วงนี้ปะปานอนน้อยมาก <laughs> โอเคนะเรามีกันอยู่ชุดเดียวเนาะสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2500อ่ะใครอยากได้ก็ ไลน์มาพูดคุยกับน้องแอดมินฮะใครเร็วใครได้ชุดนี้นะฮะหาพบเจอได้ยากสำหรับเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2500 โอเคนะท่านผู้ชมเนาะต่อมาท่านผู้ชมฮะอ่ะก็เป็นเหรียญที่ยังได้รับความนิยมที่ประปาจัดไว้ก็จะมีนักสะสมเนี่ยเข้ามาขอแบ่งปันกัน รู้สึกว่าคลิปนี้เราจะมีกันอยู่1ชุด2ชุดให้ท่านผู้ชมสำหรับเหรียญ ชุดกาญจนาภิเษกฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่ต้นแถวเลยนะฮะต้นแถวนะสำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกก็ประกอบไปด้วย1สตางค์5สตางค์10สตางค์25สตางค์50สตางค์1บาท2บาท5บาทแล้วก็10บาทกาญจนาฮะ ตรงนี้ใครอยากได้ฮะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานน้อยที่จริงบางเหรียญเนี่ยไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมสำหรับเนี่ยตรงเหรียญ1สตางค์5สตางค์10สตางค์เนี่ย ตรงนี้ไม่ผ่านเลยนะฮะไม่ผ่านการใช้งานแต่ปะปาจะขอบอกว่าผ่านการใช้งานดีกว่าเนาะ อ่ะประมาณนั้นเพราะว่าก็บางเหรียญก็มีผ่านการใช้งานร่วมผ่านการใช้งานน้อยท่านผู้ชมอย่างเงี้ยก็ไม่ผ่านนะฮะนี่ก็ไม่ผ่าน นี่ก็ไม่ผ่านนะท่านผู้ชมพูดถึงแล้วเนี่ยนะ เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานอ่ะชุดนี้ใครอยากได้ฮะชุดนึงก็ประมาณ170 บาท เป็นเหรียญสภาพสวยไปพร้อมตลับนะฮะ โอเคเนาะ170 บาทตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็น250ท่านผู้ชม จาก1สตางค์เนี่ย1สตางค์แต่เขาจะมาจบที่ เหรียญ20 บาท กาญจนาภิเษก ใครอยากได้ฮะชุดนี้250เป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานไม่ผ่านไม่ผ่านฮะอันนี้ผ่านเล็กน้อยตรงเนี้ยแล้วก็มาไม่ผ่าน ท่านผู้ชมฮะนะ สำหรับใครที่ชอบสะสม เหรียญกาญจนาภิเษก โอเคเนาะใครอยากได้ถ้าใครยังลืมเรื่องราคาที่ปาปากำหนดให้นี่ก็สามารถไลน์ไปถามไถ่กับน้องแอดมินได้หลังจากจบคลิปแล้วนะท่านผู้ชมนะตรงนี้ก็ท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญชุด5 บาท ของพระหลวงรัชกาลที่9ของเรานะ เริ่มกันที่เหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2515 คุดเก้าเหลี่ยม แล้วก็มาคุดเฉียงปีพ.ศ. 2520 แล้วก็มาคุดเฉียงปีพ.ศ. 2522 แล้วก็มาสิ้นสุดที่คุดตรงหรือว่าคุดผ่าปีพ.ศ. 2525 สภาพผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะ ใครอยากได้ฮะชุดนี้ก็เท่าไหร่เอ่ยเนาะปาจำราคาไม่ได้
ชุดไหนเอ่ย
ชุด5 บาท5 บาท
อ๋อ 250ค่ะ
ชุด5 บาท 250ใช่ไหมฮะ
ใช่
สภาพผ่านการใช้งานนะฮะเดี๋ยวเราใส่ตลับให้พร้อมนะฮะมีกันอยู่ชุดเดียวฮะ250
บวกตลับพร้อม
บาท โอเคนะฮะ อ่ะเดี๋ยวอะไรต่อกันเอ่ยท่านผู้ชมฮะตรงนี้ก็เป็นเหรียญเบาๆฮะเหรียญ2 บาทที่ระลึกฮะ2 บาทที่ระลึก2 4 6อ่ะ6 วาระไม่ซ้ำเราสึกว่าจะมีกัน2ชุดเท่านั้นเองนะวันนี้เรามีกัน2ชุดอ่ะใครอยากได้นะฮะเหรียญนึงก็ประมาณเหรียญละน่าจะประมาณเหรียญละ10 บาทประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ
ใช่ค่ะ10บาท
เหรียญละ10 บาทสภาพเขาสวยงามท่านผู้ชมนะ ถ้าเป็นเหรียญใหม่ไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยราคาจะสูงกว่านี้ท่านผู้ชมนะก็จะตกเหรียญละ12 ถึง 15 บาทกันเลยทีเดียว
ใช่
แต่สภาพวันนี้ก็แทบจะไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมแต่ปา
คือผ่านน้อยสวยมาก
ตีให้ว่าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานไปก่อนเนาะ โอเคนะท่านผู้ชมฮะอ่ะ ผ่านการใช้งานเหรียญละ10 บาท สำหรับใครที่ชอบสะสมเหรียญ2 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมเนาะอ่ะตรงนี้ฮะเป็นเหรียญ10 บาท2 สีที่ระลึกสภาพใหม่วิงวิงเช่นเดียวกัน1 ใน 61 วาระที่ปามาเรียงไว้ให้ก็2 4 6 8 วาระไม่ซ้ำฮะ สภาพผิวสวยสัดส่วนมาก8 วาระไม่ซ้ำเรามีกันอยู่2ชุดนะฮะก็ประมาณเหรียญละ18 บาทท่านผู้ชมนะ
ใช่ค่ะ
เหรียญละ18 บาทเท่านั้นเองเรามี8 วาระไม่ซ้ำเรามีกันอยู่2ชุดนะฮะ
ใช่
โอเคเนาะใครอยากได้ก็สามารถไลน์เข้ามาพูดคุยกับน้องแอดมินได้นะฮะ
เพิ่ม เพิ่มไปแล้วค่ะเพิ่มใส่ เพิ่มไป
ตรงนี้
สติกเกอร์คำว่าสวัสดีค่ะตัวการ์ตูนนะคะ
เป็นเหรียญของ พระราชินีนะฮะมีกันอยู่4 เหรียญใครอยากได้ฮะเหรียญหนึ่งก็ประมาณเหรียญละ 20 บาท
คำว่าสวัสดี ลองกดเข้าไปตรงคำว่าสติกเกอร์ค่ะ
20 บาท
ข้างหน้าเขียนว่าแอดมิน inbox
โอเคเนาะ แล้วต่อมาท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่ปาจัดไว้ที่เป็นเหรียญ
ข้างหน้าเป็นรูปดอกไม้เป็นมือ
top มากถึง
ใช่ค่ะดอกไม้เป็นรูปมือ
14 วาระ
ค่ะ
เนาะก็เอาใครอยากได้ของพระคินีเธอฮะสภาพใหม่ดูดีไปพร้อมตลับฮะเหรียญละ80บาท
ค่ะขอบคุณนะคะ
ปกติสภาพผ่านการใช้งานก็เหรียญละ60บาทแล้วท่านผู้ชมนะอันนี้ไม่ผ่านการใช้งานเราแถมตลับไปพร้อม วันนี้ปาขอเหรียญละ80บาทจากแรกๆเลยเนี่ย100ท่านผู้ชมฮะ100ตอนนี้เหลือ80บาทนะฮะ ราคาส่งผลแค่วันนี้เท่านั้นเองเดี๋ยวคลิปหน้าราคาก็จะขึ้นจะลงก็อยู่ที่ EP หน้าท่านผู้ชมเนาะประมาณนั้นฮะอ่ะเหรียญละ80บาทต่อมาฮะ ก็เป็นเหรียญของ นี่ท่านผู้ชมฮะ ปาเดี๋ยวยกขึ้นมาดูนิดนึงนะฮะ ราชบัณฑิตยสถานนะท่านผู้ชม ปอปาลืมอยู่เรื่อยท่านผู้ชมฮะอ่ะบอกกันอย่างไม่อำอ่ะตรงนี้ฮะ ก็มีอยู่2เหรียญฮะนี่เหรียญละ60บาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมนะฮะไปพร้อมตลับเลยสำหรับวันนี้ปกติสภาพนี้ก็จะ80บาทแต่เหรียญไหนพอลดราคาได้ปอปาก็จะลดท่านผู้ชมฮะประมาณนั้นเนาะอ่ะตรงนี้80วิ่งกว่าตรงนี้ อ่ะสภาพด้อยมากว่านิดนึงขอ60บาทฮะ2เหรียญโอเคเนาะแล้วก็มาเป็นของพระพี่นางเธออีก2เหรียญฮะเหรียญนี้ก็ขอ80บาทก่อนท่านผู้ชมเพราะสภาพผิวสวยไปพร้อมตลับ โอเคเนาะท้ายที่สุดฮะ เหรียญนี้220บาทฮะไม่ต้องอะไรมากมาย สำหรับเหรียญ10บาทครุฑธนาคารไทยแห่งแรกอ่ะ220 บาทท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมต่อเนื่องกันอย่างตลอดเลยโอเคนะท่านผู้ชมฮะรายการ สุดท้ายที่มาถึงก็อ่ะเป็นเหรียญที่ ปปานำมาฝากฮะสำหรับเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2553 หายากอันดับที่3ฮะ ใครอยากได้ปปาปล่อยให้ขายให้ฮะเหรียญละ8บาทเท่านั้นเอง8บาทฮะเรามีกันอยู่หลายเหรียญพอสมควร บางเหรียญนะท่านผู้ชมฮะบางชนิดราคาเนี่ย ก็ถ้าเห็นตรงนี้แล้ว บางครั้งเราก็มีอยู่ในกองในตลับในกล่องกันอีกนะก็สามารถพูดคุยกับน้องแอดมินถามน้องแอดมินได้ว่ามีเหลืออยู่อีกไหมอะไรประมาณนั้นนะฮะ เหรียญที่หายากๆเนี่ยติดอันดับดีๆก็อาจจะหมดเร็วเนาะก็เหรียญเป็นเรื่องธรรมดานะเหรียญที่พบเจอได้ยากนะสะสมก็ค่อนข้างจะเก็บกันสักค่อนข้างมากประมาณนั้นอ่ะใครอยากได้นะสำหรับ EP นี้ปอปามาขายเหรียญตรงกับวันที่2เดือนกันยายนปีพ.ศ.
2565 EP นี้เป็น EP ที่ 94 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญที่ส่งเหรียญให้กับช่องของป.ปลา ขอบคุณสำหรับหลายๆคนหลายๆท่านนะนักสะสมที่มาแบ่งปันเหรียญกับช่องของป.ปลา สวัสดี ชาวคอมเมนต์ฮะผ่านตรงนี้เลยนะฮะ ทุกคนเลยนะที่คอมเมนต์เข้ามานะหากป.ปลายังไม่ได้เข้าไปตอบป.ปลา ขอกราบสวัสดีทักทายกันตรงนี้ไปก่อนเนาะโอเคนะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ถามไถ่พูดคุยกับช่องของป.ปลาโอเคเนาะเดี๋ยวป.ปลาคลิปหน้าจะมาถามผ่านเอ่ยชื่อเอ่ยนามกันบ้างละคลิปนี้ป.ปลายังไม่ได้บันทึกมา ก็เอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะใครที่ดูจบแล้วอยากได้เหรียญไหนก็สามารถ ไลน์เข้ามาถามน้องแอดมินพูดคุยกับน้องแอดมินได้นะคลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ